เคปนี้พวกเราจะมาสุ่มวงล้อพลังอนิเมะ
มาดูกันว่าเราจะสุ่มได้พลังอะไร
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
แล้วนี่ก็คือเหล่าพลังอนิเมะที่เราจะมาสุ่มกันในวันนี้นะขอถามจากใจเลยว่าพวกนายอยากได้พลังของเรื่องอะไรกัน
พลังที่ฉันอยากได้นะมันคือพลังที่แข็งแกร่งไม่มีใครต้านทานได้แน่นอนเลยเว้ย
โอ้
พลังวันพีซ
พลังโดเรมอน
แม่โอ้โหมันไม่มีในนี้
โอ้ โอ้นายไม่ตลกสักวันจะมันจะตายไหมเนี่ยฉลาม
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ฉันจะตายแล้วฉันไม่ตลกอ่ะ
โอ้โหเป็นโรคบ้าหมู
โอ้ย ตลกวันนี้เอาพลังกากๆไปเลยวันนี้โดยที่พลังทุกคนครับก็จะมีพวกแบบนารูโตะวันพีซแบ็คโคเวอร์บลีสอะไรพวกนี้นะทุกคนเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าใครจะได้พลังอันไหนนะเว้ย
โอ้โห
โอเค
แล้วใครอยากจะสุ่มก่อนไหมมีใครอยากสุ่มก่อนไหม
เป็นนายก่อนไหมอ่ะจะเกิบ
ใช่ให้เจ้ากบก่อนดีกว่าให้เจ้ากบเอาพลังกากๆไปก่อนนะ
โอเคแม่งั้นฉันก่อนก็ได้ด้วยความลูกผู้ชายจะมาสุ่มก่อนเลยฉันอยากได้พลังของเดมอนสเลเยอร์ดาบพิฆาตอสูรแน่
ว้าว
โอ้โห
เพราะฉันจะเป็นทันจิโร่ไปช่วยเนสโกะชีนะเจโม ชีนะเจโม
เจ้ากบอย่าลืมฟันคอตัวเองนะเพราะนายคืออสูรกบอ่ะ
โอ้โห
อะไรวะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวผมมาสุ่มเลยดีกว่ามาดูซิว่าพลังที่ผมจะได้นั้นคือพลังอะไร ไหนลองดูไอ้มาทางเอ้ย
ว้ายวันพัน
โอ้ฉันหัวล้านเหรอเนี่ย
<laughs>
ถามว่ามันเป็นพลังที่ดีไหมก็เป็นพลังที่ดีนะทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจว่าในเกมฉันจะต้องหัวล้านได้ไหมนี่
น่าสงสารจริงๆเลยถ้าได้แล้วหัวล้านน่ะ
เออไปจะกบหัวล้านไปเลย
โอ้น่าจะให้เล่นได้มากกว่านี่ฉันว่า
โอ้ฉันหัวล้านมาเยอะแล้วจะเกิบ
ต่อมาคนสองใครจะเป็นคนมาสุ่มฮะ
ฉันขอได้ไหม
เออได้เลย
โอ้โห เอาไปเลย
ฉันอยากได้พลังของดราก้อนบอลแน่
แหวว
กระจอกมาก
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิดราก้อนบอลนี่คือพลังเหนือธรรมชาติโคตรเลยนะ
ไป เออฉันจะแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่ามาต่อยนายเลย
โอ้โห
สุ่มๆไปเลยไม่ได้หรอกเว้ย
มาทุกคนครับมาดูซิว่าเอเลนจะได้พลังที่ต้องการไหมนะมาลองดูเลยมาทางนี้
ง่าย
Berserk Fire Force
เฮ้ย
มาทางที่ Fire Force แม่
โอ้
โอ้ยเรื่องนี้ฉันไม่เคยดูว่ะมันคือเรื่องอะไร
เออฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
มันคือเรื่องเกี่ยวกับนักดับเพลิงนะ
โอ้โหจบแล้วเอเลี่ยน
โอ้ฉันกล้ามโตแล้ว
มันดับเพลิงใช้พลังได้ไงว่าฉีดน้ำงี้เหรอ
เออใช้พลังฉีดน้ำอ่ะ
ไม่ใช่เว้ยเพลิงมันคือปีศาจนะ
อ๋อ
โอ้ มาเลยฉลามมาต่อไปคือพลังของนายนายได้พลังอะไรในใจไหม
ฉันอยากได้พลังของบลีชนะ
โอ้โหบลีชเทพมรณะ
พวกนายถูกฟันวิญญาณแน่นอน
แต่พอนายได้นี่คือจะกลายเป็นหลามมรณภาพ
<laughs>
โอเคทุกคนมาสุ่มของฉลามเลยละกันนะนี่มาลองดู มาทางไหนมาดูสิเอ้ย Black Clover มาทางเอ้ยเกือบถึงบีด
เฮ้ยโอ้
ไอ้บีช
ไม่ถึง
ไก่และเชียว
มาอยู่ที่เรื่อง Black Clover นะทุกคนครับเรื่องนี้เป็นไงบ้างใครเคยดูบ้าง
ฉันเคยดูเกี่ยวกับเวทมนต์น่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าทุกคนครับว่าพลังของใครนั้นจะแข็งแกร่งที่สุดนะทุกคนไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go เดี๋ยวผมมาเลือกพลังเลยทุกคนครับจะได้พลังวันพันช์แมนเจ้าหัวล้านอันนี้ทุกคนเลือกเลยโอ้แล้วดูดิพลังโคตรเยอะนะทุกคนด้านขวานี้โดยเกมแนวนี้นะพวกนายนะคือเกมแนว tycoon เว้ยซึ่งเราจะมาใช้วิธีรันนะพวกนายนะในการเติมเงินตรงนี้เรียกว่า infinity นะพวกนาย
โอ้โห
มันจะทำให้เราแบบว่าสร้างของได้โดยที่ไม่ต้องเก็บเงินให้เสียเวลาแล้วก็เอาพลังมาสู้กันเลยเว้ยเอาไหม
โอ้เอาเลยเอาเลย
แม่
ฉันพร้อมเติมแล้ว
บอกแล้วว่าคลิปนี้พวกเราใช้ทุนในการซื้อนี่เยอะมากนะคนละ1,300โลสมัครเลยนะเว้ย
ไม่กล้ากดเลยอ่ะมือสั่น
เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนขอให้ทุกคนกดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นการแบบไว้อะไรให้กับเงินที่เราเสียไปนะครับ
จงมาเงินสด infinity
หายไปแล้วเราสบาย
นี่เรามาซื้อกันได้เลยเว้ยไปแย่ๆซื้อเลยเรียนนายไปบ้านนายเลย
ขอวิ่งไปซื้อก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะพลังมาสู้กันนะครับผมมาดูซิว่าพลังของใครนั้นแข็งแกร่งและเท่ที่สุด
รู้สึกเหมือนพลังจะมีเยอะแล้วก็มีหลายชั้นนะเนี่ย
ชั้นแรกนะทุกคนครับมีพลัง2อันนี้ให้เราได้เก็บนะคะผมเดี๋ยวผมเก็บมา2อันนี้เก็บอีก2อันนี้ Dark Dance แล้วก็มี Portal Teleport
ชื่อไม่เห็นเท่เลย
ดูท่าเหมือนจะเต้นธรรมดาเลย
เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าวันพันแมนของฉันน่าจะเป็นยังไง
ถึงนายจะเรื่องวันพันแมนแต่ต่อยฉันเนี่ยต้องใช้สัก10 หมัดเลยอะ
โอ้ยมาเถอะมา โอเคฉันซื้อถึงชั้น3แล้วพวกนายซื้อเยอะๆเอ้ย skill เยอะจริงว่ะดูดิ
เพียบเลยเนี่ย
อุ้ยใส่ไม่หยุดไม่หย่อนแน่นอนนี่
ชั้น4แล้วนะเนี่ยยังไม่หมดอีกอ่ะ
โอ้โหเยอะจริงว่ะของไอ้เสือถ้าเกิดว่าต้องรอเก็บนี่ชาติไหนจะได้พลังนี่ฮะ ดูดิอันนี้ก็มีนะทุกคนโอ้โหพลังเยอะจริงว้าว
นี่พลังฉันจะใช้หมดไหมเนี่ยมันเยอะเกิน
ยาวเฟื้อยเลย
ไม่แน่เราจะตายก่อนที่จะใช้พลังหมดก็ได้นะ และเราสามารถแบบใส่ skin ตัวละครเราได้ด้วยนะ
ไม่เอาฉันอยากเป็นหลามสุดเท่ใช้พลังสุดโหดนะ
ฉันก็เหมือนกันนะไม่อยากเป็นตัวอนิเมะ
ฉันก็ไม่อยากเป็นเพราะว่าวันพันแมนมันหัวล้านขอลองออกมาดูทุกคนลองใส่พลัง2ดู แอมโอ้โหเป็นหมัดรัว
ว้าว
ว้าวไอ้เรื่องจาเหวอจาเหวอ
โอ้หมัดรัวขนาดนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนายต่อยไม่หยุดเลยอ่ะเนี่ย
มันต่อยนานแม่ไหนเราดู flash step flash step เอ้ย
โอ้
ยนี่ของฉันพลังสอง
โอ้โหโอ้โห
ทำอะไรได้โอ้โห
ไอ้สไลด์ไปไหนนั่น
ว่าผจญเพลิงแม่งเลยเราจะลองมาดู skill แต่ละ skill เพื่อเป็นการเรียนรู้โอ้โห
จะเจือเปิด
โอ้ย
ว้าว
อันนี้เรายังไม่นับนะเว้ยเราแค่ดู skill มันก่อนนะโอ้โหเขียวๆอะไรเนี่ยเขียว
ๆพวกนายฉันมีพลังเหมือนหายตัวด้วยอ่ะ
แจ๋วเลยแน่โอ้ยเลขโคตรเยอะเลยกดอย่างยากนี่
กดไม่หมด ไปทำ
เอ้
โอ้ย
ยมีปีกงอกมาด้วยเว้
โอ้ my god ทำไมมีข้างเดียวอะปีกอะ
ย สงสัยถูกตัดมั้งอีกข้างนึงอ่ะ
โอ้ย
ว้าจ้า
ว้าว
ไอ้ฟันดาบว้า
โอ้ย
ฉันเป็นไรเนี่ย
โอ้ยเอเลี่ยนนายคืออะไรทำไมเป็นแบบนี้กระพริบกระพริบ
เหมือนฉันจะเสียตัวตนไปแล้ว
โอ้ยเสียตัวตนอะโดนเลยอะ
ไอ้โอ้
โอ้ยพวกนายลองกดแปลภาษาดูด้วยนะฉันมี skill ซ่อนอีกอันนึงอ่ะ
อ๋อนี่ไงถ้าเจอหนึ่งแล้วโหมดอ๋อเหมือนโหมดโกรธหรออ่ะเดี๋ยวใช้ไงอ้อยโกรธ
เออจ้า
โอ้โอ้
เฮ้ย
นายถูกอะไรต่อยตา
เออตาแดงเชียวไหนลองดูซิพลังแรงแค่ไหนโกรธแล้วนะ
ตาย
นี่
โอ้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
โอ้ย
เอ้ยอย่าต่อยฉันสิ
พลัง
นี่เนี่ยปาลูกบอลยิงระเบิดเพลิง
โอ้โหโอ้โห ว้าวถ้าเกิดว่าถามถึงความอลังการทุกคนครับผมบอกเลยว่ามันไม่ได้อลังการมากนะพลังอะเนาะ
ใช่
ใช่ แต่มีเยอะดีนะ
นี่ปล่อยพลังมืดๆอันนี้คืออะไรไม่รู้ว่ะพวกนายลองเดินมาโชว์
มาแต่พวกนายมีพลังประเภทอาวุธถือตีหรือเปล่าวะ
ของฉันมีอันนึงเนี่ยคืออะไรไม่รู้พวกนายดูสิ
นี่มันไม้เบสบอลนี่นะ
ฉันไม่เคยดูวันพันเมนนะมันใช้เหรือไม้เบสบอลเนี่ย
นี่ฟันเลยเตะฉันเหรอฮะเอเลี่ยน
แต่ของฉันไม่มีเลย
เออ
ไอ้เร็ว
นายเตะฉันเหรอฟันเลย
โอ้โหตีหัวฉันดังเพลงเลยเมื่อกี้โอ้โห
ตีฉลามตีฉลาม
ว้าจ้า
ต่อยมา
นี่
ลูกบอล
เลย
แน่
ต่อยมาเลย
เฮ้ยอย่า
จัดการฉลามเลย
บาง skill ทำอะไรฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวนะพวกนายนะตรงนี้เหมือนจะมีเป็นบอสจะ spawn ในอีก5 นาทีอ่ะเนี่ย
โอ้ เราจะเริ่มต่อสู้กันไหมอาจจะเกิบ
เออเรามาช่วยต่อสู้ไหมล่ะเดี๋ยวเราค่อยสู้กันเองทีหลังเรามาสู้กับบอสก่อนโอเคนะ
ได้เลย
โอเค
เวลาตอนนี้ทุกคนครับใกล้ได้สู้กับบอสแล้วนะมาดูซิว่าบอสจะเป็นตัวอะไรนะทุกคนพร้อมหรือยังพวกนาย
เฮ้
พร้อมแล้วเว้ย
ยแปลงร่างรอเล
เออมาจะโกรธรอด้วยจะโกรธรอ
ย ว้า
มา
นี่แน่
นี่พร้อมที่จะต่อสู้แล้วเรียบร้อยตาแดงข้างหนึ่ง
แล้วทำไมเลือดฉลามลด
ฉันเลื่อนรถน้อยมากถูกเอเลี่ยนเตะ
โอ้ my god พวกนายดูบอสดิอาคาซา ว้าย
เฮ้ยตายซะเถอะอาคาตาเอ้ย
มาสู้เลย เคทุกคนนี่ผมสู้กับอาคาสายักษ์นะทุกคน
ใช้ความเร็วเกิน limit
เฮ้ยพลังคลื่นลมนี่ฟันดาบเลย
ว้าว
เมื่อกี้คือจะไปอยู่บนอวกาศเลยสูงเกินโอ้ยอาคาสาล่วงอาคาสาล่วงนี่นี่นี่
นี่แน่
ว้าจ้า
นี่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 
ลูกบอลไฟ
ตีด้วยไม้เบสบอลเอ๊ะเบสบอล
อ้า
โอ้โหโอ้โหกิ้งแรงมากโอ้โห
ว้าจ้าจะถ่วงเวลาไว้เองทุกคนมาเร็วเข้า
เออมาแล้วนี่ใส่ skill
ฉันกำลังไป
แฟดเลยแฟดไม่รู้ skill อะไรใส่มั่วๆไปเลยมีเท่านี้เลยดูอาคาสาเอ้ย
นี่แน่
หนีไปพอพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ
เออนั่นสิเมื่อกี้เห็นมดดินเราไปเลย
อ้าวตัวไวเกินน่ะจะเกิบ
รอบอสนานก็สู้อีกก็สู้แป๊บเดียวเองจบแล้ว
<laughs>
อุ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้รับไม่ได้ เลือดฉันอย่างต่ำเลยพวกนายรอก่อนได้ไหม
ไม่รอสู้เลย
ไอ้
เฮ้ยใช้ skill
เฮ้ย
โอ้ยโย
ผิด
ว่าจ้า
แม่นี่
พลังแสงพลังมืดตีแน่
นายคิดจะกำจัดฉันก็เหรอจะเกิบแฮะ
ไม่เป็นบอลไม่เป็นบอลฟาดไม่เป็นบอลฟาดไม่บอลฟาดฟาดเลย
โอ้ ฟาดหัว
เออ ไง
โอ้ยอย่าทำฉันโอ้
ว่าจ้า
นี่นี่
skill อะไรเป็นอะไรไม่รู้ใส่ให้หมด
เฮ้
นี่
ต่อยด้วยหมัดธรรมดา
ยอย่าเข้ามาใกล้นะเจ้าพวกกระจอกเป๊กล่ะ
นี่
เอโซการ์ด
เจิบ skill อะไรไม่รู้ใส่ไปก่อนแล้วก็วิ่ง
ไล่เดอร์คิกเลยแบบนี้
นี่
โอ้โห
ว่าจ้า
โอเคสนุกไหมครับ
นี่แน่
หัวหลุดเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ฟัน ฉันว่าพลังฟันนี่แหละดีสุดแล้ว
ฟันเลย นี่เรียบร้อย อะไรอะไรทำอะไร
โอ้ฉันยืนมืออยู่ใจเย็น โอ้ว้า
ว่าช้า กว่าจะกดได้แต่ละ skill ใช้เวลานานมากเลย
skill มันเยอะมากเลยทุกคน
นี่นี่
พลังความมืด
แปลงร่าง
ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเสริม skill อื่นอีกนะเพราะว่ามันยังมีหลายอนิเมะที่เรายังไม่ได้เล่นเลยนะเว้ย
ใช่มีให้เลือกเยอะแล้วเฮ้ย
ฉันจะฆ่าทุกคนฉันคลั่งแล้วฉลามคลั่งแล้วโว้
โอ้ไม่ยอมไม่ยอมฉันก็จะโกรธบ้างโกรธเลย
ย
โมโหแล้ว
เฮ้ย
มาดิ
ว่าจ้าดาบความมืด
อย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริงฉันคือวันพันแมนเลยนะเว้ย
ปืนคืนพลัง
นี่ นายสู้ฉันได้เปล่าฮะนายมีผมน้อยกว่าฉันหรือเปล่า
แข่งกันต่อสู้ด้วยเส้นผม
อ๋อฉันลายตาแล้วพวกนาย
ว่าจ้า เฮ้ยหนีแล้ว
เข้าไปด้วย
เข้ามาดู
โจมตีได้บ้านเลย
ดูสิจะทำยังไงเจ้าก็
แม่ฉันจะลองใช้ไฟสเต็ป
ตาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเราค่อยมาเล่นกันอีกรอบแล้วกันนะทุกคนคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะเราสู้กันแค่นี้พอเละ
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันนี่เท่สุดในพวกนายแล้วนะ
เออฉันยอมรับเลย
จริง โคตรอลังการนะทุกคนของพวกฉันนี่คือไม่อลังการเลย
เออธรรมดาสุดๆ
ไง
พลังกระจอก
โกรธก็มีแค่นี้ตาเป็นไงเนี่ยโอ้โหบีบอยบีบอยโอ้โห
โอ้โห นี่ท่าเต้น